ครับก็อย่าง องค์นี้นะครับนี่ เราก็จะเห็นลักษณะนะครับคราบหรือปฏิกิริยาที่เกิดจากองค์พระ นะครับซึ่งในพระที่เป็นกลุ่มจะต้อง
ความทน
ใช่ครับเก็บไว้ยาวนานนะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยพุทธศิลป์เนี่ยจริงๆ ครับ นมัสการพระอาจารย์สมพรนะครับ สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับท่านพระอาจารย์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จที่จะเป็นให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับแล้วก็วันนี้ได้อยู่ที่นะครับวัดพระธรรมจักรที่บ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีครับ นมัสการพระอาจารย์รอบหนึ่งนะครับ
เจริญพรอาจารย์โจ๊ก
ครับ ก็วันนี้นะครับพระเนี่ยที่ อยู่กับพระอาจารย์สมพรนี่ก็คือเป็น พระสมเด็จนะครับที่อยู่ที่องค์พระหลวงพ่อโตนะครับที่วัดอินทร์หรือสมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอกนะครับซึ่งสร้างในสมัยพระอาจารย์โตในช่วงปลายแล้วตอนนั้นเนี่ยท่านพำนับอยู่ที่วัดอินทร์นะครับแล้วก็สร้างไปจนถึง ประมาณปี 2415 นะครับสมเด็จพระอาจารย์โตมรณภาพก่อนที่จะเสร็จ แต่มีในบันทึกต่างๆมากมายนะครับทั้งในหนังสือท่านอาจารย์ตรียมประวายด้วย นะครับบอกว่ามีกรุอยู่ในนี้ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกเยอะครับเดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยอาจจะนะครับเรียนให้ท่านพระอาจารย์ได้เล่าเรื่องนะครับของพระชุดนี้ครับ
อันนี้ก็มีโยมเขาถวายมา ก็ ส่วนประวัติยังไม่ได้รู้ชัดเท่าไหร่หรอก
ครับ
โยมเขาถวายมาว่าพระมาจาก องค์พระ พ่อโต
ครับ
อิน ก็ได้มา ประมาณหนึ่งลังแม่โขง
ครับ
แต่นี้ก็แจกไปบ้างก็เหลืออยู่เท่านี้เท่าที่เห็น แต่บางองค์อาตมาก็มาล้างขี้เถ้าออกเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างนี้
ครับ
บางองค์ก็เก็บไว้ให้ดูเดิมๆสภาพเดิมๆก็เป็นอย่างนี้ ก็บางที่ให้ไปแล้วบางคนก็บอกว่าเป็นพระใหม่พระอะไรต่ออะไรเขาก็ เป็นพระทำใหม่อะไรเงี้ยก็ ไม่มีใครทราบความจริงวันนี้อาจารย์โจ๊กมา ถึงที่นี่ก็อยากให้ ดู
ครับ
ให้ฟันธงว่าเป็นไหมประวัติมันเป็นมาอย่างไง
นะครับ ครับก็ เดี๋ยวได้ทำการวิเคราะห์นะเพราะว่าผมมีโอกาส
วิเคราะห์ดู
ได้เห็นพระกรุนี้มาแล้วนะครับที่อยู่ที่วัดอินทร์นะครับซึ่งพระเนี่ยเป็นพระที่สร้างในยุคปีตั้งแต่ประมาณ2412ถึง2415 นะครับแล้วก็บางเนื้อนะครับเหมือนกับพระที่อยู่ในกรุนะครับบ่อน้ำมนต์วัดอินทร์ด้วยอันนั้นก็
อ๋อ
ใส่ไว้ในกรุเนี่ยในปีนะครับ2410 2410ฉะนั้นพระที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ลักษณะเนี่ยจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราจะดูทีละองค์แล้วก็ทดสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็ดูกล้องกำลังสูงจะได้เป็นความรู้นะครับของผู้ที่ชมรายการด้วยนะครับอันนี้นะครับ ครับก็อย่าง องค์นี้นะครับนี่ เราก็จะเห็นลักษณะนะครับ โดยลักษณะพระนะครับ พุทธศิลป์เนี่ยนะครับ พระเนี่ยพุทธศิลป์ไปทาง นะครับสุโขทัยนะครับเพราะลักษณะซุ้มเนี่ยเป็นซุ้มไม่สมมาตรเพียงแต่ว่าจะบอกว่าการที่ดูยากเนี่ยก็เพราะว่า พระเนี่ยมีลักษณะของปูนนะครับที่เป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับขึ้นมาเคลือบที่ผิวนะครับแล้วก็ลักษณะแม่พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์หินนะครับ นี่เราจะเห็นขอบแม่พิมพ์หินชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับและพระเนี่ยมีลักษณะแกร่งนะครับองค์นี้มีลักษณะแกร่ง นะครับ ส่วนองค์ที่สองนี้นะครับ ลักษณะนะครับพระเนี่ยนะครับ มีเราจะเห็นได้ว่าพระที่อยู่ที่บางขุนพรหมครับจะมีลักษณะ แปลกหลายองค์อันนี้เราต้องแยกจากกรุบางขุนพรหมด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นกรุที่อยู่ที่องค์พระแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยในประวัติเนี่ยมีการระดมแม่พิมพ์ ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งชาวบ้านทำทั้งช่างหลวงเอาเข้ามา
อืม
ช่วยกันนะครับแล้วเนื้อเนี่ยลักษณะเนื้อองค์นี้เนี่ย มีลักษณะที่ อันนี้ไม่ได้เป็นกรุดินนะครับ
น่าจะเป็นผงธูปนะ
แล้วก็ ครับแต่พอด้านหลังนี่เรียบเราเห็นชัดเจนแล้วว่าไม่ได้อยู่ในดิน
อืม
นะครับถ้าอย่างเงี้ยจะเป็น คราบหรือปฏิกิริยาที่เกิดจากองค์พระ
อืม
นะครับซึ่งในพระที่เป็นกลุ่มบ่อน้ำมนต์เนี่ยเราก็เจอลักษณะเดียวกันเหมือนกัน นั่นหมายความว่า กลุ่มมวลสารที่อยู่ที่ผิวเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมีมาตั้งแต่ ตอนที่ทำแล้วนะครับอาจจะ ผสมนะครับปุ่มอาจจะผงธูปนะครับหรือผงถ่านแม่พิมพ์เนี่ยในยุคนั้นไว้ด้วยนะครับอันนี้เราดูนะครับถ้าเกิดเป็นดินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเห็นด้านหลังด้วยอันนี้หลังก็สะอาดนะครับแล้วลักษณะนี้เนี่ยมีการเจออยู่ใน นะครับแม่พิมพ์ด้วยส่วนพิมพ์พระนะครับองค์นี้ดูยากมากแต่ว่าถ้าเราดูจากลายเส้นเนี่ย เราก็จะพบว่าลักษณะเส้นเนี่ยเหมือนเส้นด้ายนะครับและลายเส้นฐานต่างๆเป็นลายเส้นหมดเลยนะครับ
อืม
ซึ่ง ถ้าถามว่าจะดูเป็นพิมพ์เส้นด้ายไหมนะครับ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเส้นด้ายพระประธานนะครับแต่ว่าอันนี้คือต้องดูจากหลัง นะครับ คราบผงที่เคลือบผิวอยู่ทั้งหมดนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ยลักษณะซุ้มสมมาตรนะครับแล้วก็ มีลักษณะผิวเนี่ยแห้งแกร่งนะครับ คือพระที่บรรจุกรุเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าผู้ที่ทำการบรรจุเนี่ย เนื้อเนี่ยจะต้องสร้างเนื้อที่แกร่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าจะต้อง
ก็ความทน
ใช่ครับเก็บไว้ยาวนานนะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยพุทธศิลป์เนี่ยจริงๆแล้วดูลักษณะเข้าไปทางกลุ่มพระ นะครับ รัตนโกสินทร์นะครับเกศจรดซุ้ม ซุ้มค่อนข้างจะสมมาตรนะครับแล้วก็ มีชายจีวรนะครับแต่พิมพ์เนี่ย จะหลากหลายนะครับพระที่อยู่ในบางขุนพรหมนะครับจะไม่ได้เฉพาะนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นกลุ่มพุทธศิลป์ที่เป็นรัตนโกสินทร์ละ อกนะครับเป็นลักษณะตัววีนะใบหน้าเล็กนะครับเกศนะครับเป็นรูปกลวยเอียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ลักษณะพระเหมือนกันหมดครับก็คือดูแกร่งนะครับหลังเรียบนะครับเนื้อเนี่ยแก่ปูนด้วยแต่ว่าผิวเนี่ยมีการผสมของเกสรเท่านั้นเองนะครับ
อืม
และพระเนื้อจะแห้ง จะไม่ฉ่ำไม่มันนะครับอันนี้คือ พระที่ อยู่ในกรุ แล้วจะ ทนมากนะครับจะแกร่งมากนะ
แกร่งนะ
ครับจะลักษณะแกร่งนี่ก็เช่นเดียวกันครับ องค์นี้นะครับจะอันนี้เราเห็นกรอบกระจก ผิวนะมีผงเกสรแล้วองค์นี้สวยนะครับคือจริงๆสวยทุกองค์แต่ว่าลักษณะเนี่ยนะครับผิวเนี่ยมีการหดเหี่ยวเดี๋ยวจะดูองค์นี้ด้วยนะครับแล้วก็
มีความเด่น
มี คือเขาเรียกว่าถ้า ดูตามความเป็นศิลปะเนี่ยถือว่าองค์นี้สวย
อืม
นะครับเนี่ยผิวเนี่ยเราจะเห็นความเหี่ยวหดทั้งหมดเลยนะครับ
องค์นี้นะ
แล้วผิวก็มีผงเกสรแล้วก็ กรอบกระจกชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ ลักษณะซุ้มเนี่ยเป็นลักษณะซุ้มที่ไม่สมมาตรนะครับก็เข้ากลุ่ม พระสุโขทัยนะครับเนี่ย ลักษณะซุ้มให้เห็นนะครับ กรอบนะครับค่อนข้างจะตัดเรียบส่วนใหญ่นะครับพระที่อยู่ใน บางขุนพรหมเนี่ยนะครับก็ กรอบมักจะเรียบเกือบหมดนะครับ ขอบเรียบพูดผิดนะครับขอบเรียบนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับคือพระเนี่ย ลักษณะพระนะครับ เป็นกลุ่ม เป็นเข้ากลุ่มสุโขทัยเหมือนกันครับนะครับแต่ว่าจะเอาละเอียดจริงครับจริงต้องดูชัดกว่านี้นะครับเพราะว่าลักษณะซุ้มเนี่ยมีการหักไม่สมมาตรนะครับ แล้วก็ผิวพวกเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันนะครับโดยพระทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ องค์นี้ดูไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็นลักษณะซุ้มเส้นด้ายนะครับแต่ว่าองค์พระเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นลักษณะพิมพ์เส้นด้ายเนื่องจากว่าฐานบัวในหนาแต่จะเป็นอีกพิมพ์เป็นลักษณะอีกพิมพ์หนึ่งนะที่เราก็เจอเหมือนกันนะครับที่บางขุนพรหมนะครับซึ่งพระทั้งหมดนี้เนี่ย ขึ้นมานานแล้ว
นาน
ได้จากกลุ่มมานานแล้วนะครับแล้วก็คุณสมบัติหนึ่งนะที่เรายืนยันจากพระที่มีประวัติมีความเป็นมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันนะครับก็คือว่า เดี๋ยวเราจะดูคุณสมบัติ แม่เหล็กนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กขอน่าใช้แม่เหล็กของ
อ่า
พระอาจารย์สมพรเองเลยนะครับนี่
อาจารย์ โจ๊กถวาย
นะครับซึ่ง นี่นะครับ มีระบุชื่อด้วยนะครับ <laughs> นี่ชัดเจนนะขออ่านนะครับ นี่นะครับพระครูประกาศพุทธภาคนะครับ อยู่ที่นะครับแม่เหล็กเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
เออใช่
ทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่พระอาจารย์แกะเองนะครับ
ใช่ใช่
แกะเองด้วยนะครับฝีมือนะครับ <laughs> นี่ถือว่าไม่ง่ายนะครับในยุคนี้นะครับที่จะแกะ แต่ผมขออนุญาตเอามาเป็นฐานนะครับในการ ทดสอบนะครับในการ ดูเราจะได้เห็นนะครับว่าพระ สมเด็จเนี่ยคุณสมบัติหนึ่งก็คือว่าการที่จะมีนะครับพระเนี่ยจะมีแร่เหล็กแล้วเนี่ย นะครับเป็นพระที่มีประวัติการนำออกมาจากกุนะครับ นานมากแล้วนะครับเกิน70ปีนะครับแต่ว่า เรื่องแม่เหล็กของเราเนี่ยนะครับเราทดสอบคุณสมบัติเนี่ย เราเพิ่งมาเปิดเผยกันไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็ทดสอบด้วยมาตรฐานแม่เหล็ก 4,500 เกาด้วยนะครับ นี่นะครับ ได้พระองค์หนึ่งแล้วนะครับ องค์นี้นะครับให้ดูนะครับ องค์นี้อีกองค์หนึ่งที่เพิ่งดูกันไปนะครับ เราทดสอบเป็น วิทยาทานความรู้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะมีหลายคนนะครับถามมาเยอะมากว่า จำเป็นหรือเปล่าเรื่องแม่เหล็กนะครับก็ต้องบอกว่าจำเป็นนะครับเพราะว่า ในคติการสร้างพระสมเด็จนะครับมีนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูทีละองค์เลยนะครับ แล้วก็พระที่ท่านเห็นเนี่ยผมก็เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ทุกองค์เลยนะครับ แต่ว่าแม่เหล็กนะครับบางคนสงสัย คือตัวที่ท่านเห็นเนี่ยคือเรามากกว่า 4,500 เกานะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีเดี๋ยวบางท่านใจเสียนะครับโดยดูแม่เหล็กแล้วปรากฏว่าแม่เหล็กเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ได้ก็ต้องดูนะครับเป็นแม่เหล็กแรงสูงและค่าเท่าไหร่ นะครับอันนี้มาตรฐานนะครับ ที่เราได้ผ่านการทดสอบมาเยอะแล้วนะครับว่า ขั้นต่ำต้องเป็นค่านี้นะครับถ้าเกิดใครหาเป็น 5,000 เกาได้ก็ดีนะครับ เพราะขั้นต่ำเนี่ยเราอยู่ที่ 4,500 อันนี้ก็คือ องค์ประกอบหนึ่งนะครับในพระสมเด็จเนี่ย นะครับ จะมี บางตำราก็เรียกว่าขี้เหล็กไหลนะครับ บางตำราก็บอกว่ามีเหล็กไหลไพดำนะครับแล้วก็ในกลุ่มดิน7โป่ง7ป่า7ท่า7สระนะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับก็มี แร่เหล็กอยู่ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นแร่นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับถ้ามีเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถดูค่าได้เห็นไหมครับว่า ค่าเหล็กอยู่เท่าไหร่ซึ่งทุกท่านจะเห็นได้ว่าพระนะครับที่อยู่ใน กรุองค์พระ หลวงพ่อโตวัดอินทร์นะครับหรือบางขุนพรหมนอกเนี่ยนะครับจะมีคุณสมบัติแร่เหล็กนะครับชัดเจนแล้วก็พระอย่างที่ท่านเห็นนะครับ คือ มีมานานแล้วก็คือออกจากกุเนี่ยมานานแล้วนะครับเราก็ยังสามารถทดสอบได้ นั้นสิ่งที่สามารถทดสอบได้เนี่ยนะครับในพระที่ถูกต้องเนี่ยนั่นก็เรียกว่ามาตรฐานนะครับ นะครับก็องค์นี้นะครับ สิ่งที่เราพบนะครับก็คือ ตรงเส้นๆที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลักษณะ ชานหมาก
อืม
หมากที่เคี้ยวนะครับเป็นเส้น
เลยอ๋อ
ครับซึ่ง ใน ตำราที่วัดระฆังเนี่ยก็บอกว่าปกติสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเคี้ยวหมากเนี่ยก็จะมีเก็บเอาไว้อยู่ใน ที่อาจจะมีโถมีอะไรเก็บเอาไว้นะครับแล้วไว้ผสมพระ
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นเส้นเลย นะครับนี่นะครับ
อ๋อใช่ชัดเจนเลย
นะครับ
เป็นไอ้เปลือกหมากนะ
ครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับแล้วผิวพระเนี่ยนะครับ เนี่ย ด้าน ตรงนี้นะครับเราจะพบตรงนี้ เราจะพบกับดินหินเขียวนะครับที่เป็นลักษณะของกลุ่มดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านะครับผมชี้ตรงนี้ได้นี่ตรงนี้นะฮะ เขียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นองค์ประกอบที่เจอในพระสมเด็จ นะครับในหลายๆองค์นะครับ แล้วก็ นี่เราก็เจอเส้นหมากนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นเส้นเกศานะครับ แต่ว่าโอเคไม่ระบุแล้วกันนะว่าเป็นของท่านใดนะครับ
อืม
อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ สิ่งที่จะเจอเหมือนกันคือว่าเส้นเนี่ยจะต้องเล็กนะครับเพราะว่าผ่านกาลเวลามาเนี่ยน้ำที่มีอยู่ในเส้นผมก็ดีนะครับ ก็
แห้ง
แห้งไปนะครับแล้วก็จะลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเกลียวเล็กนะครับ นี่บิดแล้วก็ องค์พระนะครับที่อยู่ในกลุ่มบางขุนพรหมนอกเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดคือด้านในเนี่ยก็จะแก่ปูนเป็นหลักนะครับ ส่วนผิวเนี่ยนะครับก็คือคิดว่าอันนี้เราดูได้เลยว่าไม่ได้เป็นคราบกรุเพราะว่า ชานหมากเนี่ยติดมานะครับ
อืม
อาจจะเป็นส่วนผสม นะครับของผงธูปผงถ่านก็ดีแล้วก็เป็นชานหมากด้วยตั้งใจที่จะกดติดกับองค์พระเอาไว้ อันนี้คือตั้งใจนะครับที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนี่นะครับ อันนี้คือผมสัมผัสให้เห็นเลยนะครับ
ติดมาเลยนะ
ว่าติดอยู่ในเนื้ออยู่ที่ผิวนี้เลยนะครับ คือตั้งใจนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็น ถ้าเป็นลักษณะที่ มีชานหมากเนี่ยผมก็เจออยู่ไม่กี่องค์นะครับที่เคยเห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราจะเห็นพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยมี อยู่แต่ว่าจะละเอียดคือพระกลุ่มที่เป็นบางขุนพรหมครับจะละเอียดมากเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยเล็กๆ ตรงจุดนี้นะครับเราจะเห็น นะครับ แล้วก็ ผงวิเศษส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเนื้อพระอยู่แล้วแล้วพระจะค่อนข้างจะเป็นเนื้อปูนเนี่ยบางคนดูเนื้อนี้ไม่ถนัดเนี่ยอาจจะตีเก๊ไปได้เลยนะครับโดยไม่รู้นะครับ นั่นนี่คือพระกำแพงซุ้มกอนะครับเล็กมากนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นแร่นะครับแร่ อย่างกลุ่มเหล็กไหลไพ่ดำนี้นะครับเนี่ยดำๆที่เห็นนี่นะครับแล้วมีความมันวาวอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นแร่นะครับตรงนี้นะครับ นี่เช่นเดียวกัน
มีครบเหมือนกันเนาะ
ครับมีครบครับ แต่จะดูจะหายากหน่อยก็คือจะเป็นพวกผงทอง นะครับ นี่คือพระที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเราดูองค์อื่นอีกนะครับ องค์นี้ที่เนื้อสวย นะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะกลุ่มวัดระฆังเลยนะครับเราเห็นลักษณะของ การหดเหี่ยว ยุบแยกเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือมวลสารนะครับแล้วก็
อืม
มีนะครับกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กอยู่นะครับ มีทุกองค์ครบด้วยนี่นะครับธรรมชาติเนี่ยเราเห็นเลยว่า
นี่จะหลังวัดระฆังไหม หลัง
อันนี้คือที่บอกสร้างอยู่ในช่วงปี 2412 ถึง 15 นี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าเนื้อเนี่ยออกไปทางวัดระฆัง
วัดระฆัง
แต่ว่าเราจะเห็นขาวๆนั่นก็คือเป็นน้ำปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับที่ถูกขับออกมา คือแก่ปูนแต่ว่าผิวเนี่ยยังคงเป็น
มีทองอยู่
เกสรใช่ครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแร่เหล็ก นะครับอาจจะเป็นพวกเงินยวงนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเห็นเนี่ยนะครับพระกำแพงซุ้มกอมีอยู่แต่เนี้ยครับเม็ดละเอียดมากนะครับนี่ก็ใช่น้ำตาลตรงนี้นะครับนี่ ตรงลำคอองค์พระนะครับ ส่วนตรงใบหน้าองค์พระเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีลักษณะความหนึกอันนี้เป็นธรรมชาติครับเนี่ยรอยแยกรอยหนึก คือพระจะไม่ได้ดูเรียบครับแต่ว่าจะดูตะปุ่มตะป่ำนูนกันหดตัวและจับกันเป็นก้อนนะครับ องค์นี้สวยผิวแห้งนะครับแล้วก็ คือเนื้อเนี่ยถ้าหลายคนดูอย่างนี้จะบอกว่าเป็นเนื้อวัดระฆังเลยอย่างนี้นะครับ
อืม
นะครับสีเป็นออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นผงเกสรแต่ว่าที่สวยเนี่ยคือเราจะเห็นพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยละเอียดมากเนี่ยเล็กเนี่ยอันนี้ตั้งบทละเอียดนะครับ และนี่ก้อนนี้ก็เป็นผงพิเศษนะครับ เนี่ยสวยนะครับ
อืมแตกสังคโลกไหม
ก็มีอยู่ด้านหลังนี่นะครับครบทุกเนื้อนะครับคือรอยแยกรอยแตกเนี่ยความเป็นธรรมชาติคือว่าจะแตกไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยครับตรงนี้บางเห็นไหมฮะตรงนี้หนาขึ้นนิดนึงคือถ้าเท่ากันหมดเนี่ย <coughs> ก็ทำใหม่อาจจะเป็นการตั้งใจทำนะครับแต่โดยแตกโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะไม่เท่ากัน และรอยหดด้วยนี่ทำเนี่ยหด ตรงนี้เนี่ยคือธรรมชาติเลยเห็นไหม นี่เราก็เผื่อให้คนได้ศึกษาดูรอยแยกกับรอยหดตรงนี้ นะครับในพระใหม่เนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับ และพระนี่ค่อนข้างจะแกร่งด้วย เราดูอย่างเงี้ยดูหนึกเนี่ยครับแต่ว่าพระแกร่งนะครับแล้วก็นี่ชายจีวรนะครับเนี่ย
อืม
นะครับ ตรงนี้สวยนะครับองค์ประกอบครบนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็มีพระกำแพงซุ้มกออยู่ปลายๆแล้วก็นี่กลุ่มแร่นี่ชัดเจน นี่เป็นเห็นเป็นก้อนเลยนะครับ ดำมันวาวนะครับ
อืม
เป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดติด เหมือนกันทุกองค์เมื่อกี้ลองแล้วนะครับลองให้เห็นแล้ว นะครับ แล้วก็พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยกระจายเต็มองค์ นะครับดู พระก็ขอบอะไรสวยงามนะครับ ให้คนได้เห็นทีละผิว ดูผิวนี้ตรงนี้นะครับ ผิวเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของปูนเปลือกหอยนะครับ ขึ้นมา อันนี้เป็นการยืนยันว่าพระเนี่ย ที่บรรจุกุส่วนใหญ่จะแก่ปูนนะครับเนี่ยแก่ปูนนี่มีแร่มีเหล็กอยู่นะครับนี่เขียวๆเนี่ย
เนื้อฟูเลยเนาะ
ครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เขียวๆตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือแร่เหล็กนะครับ ก็แล้วแต่อาจจะเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย บางท่านก็ว่าเป็นกลุ่มไหลปีกแมงทับเขียวๆนะครับ แล้วเนื้อก็เป็นลักษณะเนื้อฟูด้วยนะครับนี่ ผิวเนี่ยเห็นเลยการยุบ ย่นย่อฟูออกมานะครับ มีชายจีวร เพียงแต่ว่าผิวพระเนี่ยอาจจะโดน กลุ่มที่เป็น ปูนเปลือกหอยนะครับ มาขึ้นมาที่ผิวนะครับ ตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับเราก็จะเจอพระกำแพงซุ้มกออยู่ อันนี้คือยังไงทุกองค์ไม่ว่าจะ ยังไงต้องมีต้องพบนะครับ ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการทำพระสมเด็จนะครับส่วนฐาน ที่เป็นฐานเขียงเนี่ยเราเห็นลักษณะสอบตรงนี้อันนี้จะเป็นหลักลักษณะของพระหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ
อืม
ซึ่งหากเราดูเราก็จะเจอขอบกรอบกระจกด้วยนะครับ นี่ซุ้ม มีการหดเหี่ยวสวยงามเพราะเนี่ยบางท่านนะครับเคยเจอพระเนื้อนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเป็นพระเนี่ยที่เห็นคราบปูนอย่างเงี้ยมานะครับแล้วเนื้อข้างในเป็นเนื้อลักษณะเนื้อผิวผงเกสรแล้วมีการหดเหี่ยวเงี้ยอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเป็นพระใหม่นะครับอาจจะเป็นพระที่อยู่ในกรุ นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งมีนะครับมีหลายท่านที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ
คนให้ไปเขาบอกหลวงพ่อให้พระอะไร
คนไม่รู้นะครับเนี่ยแล้ว
เออ
ด้านขวาองค์พระซ้ายมือเราเนี่ยจะเอียงเนี่ยฐานเขียงจะเฉียงนิดนึง
ตาไม่ถึง
อันนี้ก็คือลักษณะหลวงวิจารณ์คือการเนี่ยหลวงพ่อจะทราบการแกะพระที่ไม่สมมาตรนะครับจะแกะยาก
อืม ใช่
คือถ้าทำเท่าๆกันเนี่ยมันก็ทำตรงไปได้เลย
ทำง่าย
แต่ถ้าเป็นหลวงวิจารณ์ปุ๊บเนี่ยเขามานี้ขีดมาปุ๊บฐานเขียงฝั่งนี้เชิดขึ้นเล็กน้อยและเฉียงลงทีนึง มันไม่เหมือนกันนะครับจะแกะยากกว่าปกติที่เราตัดตรงเลยใช่ไหมครับแต่ตรงก็แกะตรงเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือลักษณะนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ องค์ประกอบชัดเจนนะครับเนี่ย มีกลุ่มที่เป็นในพระกำแพงซุ้มคอเยอะเลยแต่เล็กๆนะครับเพราะนี่เราขยายใหญ่นะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับ แล้วก็มี เนี่ยมีผงวิเศษนะครับเนี่ย แต่ว่าองค์ที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีกลุ่มเหล็กไหลไพดำอยู่เยอะนะครับมีเยอะ แล้วก็อันนี้ก็แม่เหล็กก็ได้ทุกองค์นะครับ ส่วนมวลสารอื่นเป็นไปได้ที่อยู่ใต้ผิวที่เป็นลักษณะของปูนเปลือกหอยนะครับที่ถูกขับขึ้นมาเคลือบเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าพระที่เป็นชุดกรุส่วนใหญ่เนื้อจะแกร่งและแก่ปูนนะครับเพื่อให้มีความทนทาน นะครับอยู่ได้ยาวนานนะครับ อันนี้ อีกองค์นี้นะครับ เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นลักษณะพระที่มี ปูนประขอยขับมาที่ผิวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี
อัน นี้ล้างมารอบหนึ่งแล้ว
อันนี้ล้างแล้วนะครับอัน
ล้างหมด ถ้าไม่ล้างก็จะเป็นผงดำๆ
นี้ชัดมากนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวเนี่ยที่ผิวสวยทุกองค์เลยนะครับ ผิวออกไปทางวัดระฆังด้วยที่ผิวนะครับแต่ว่าเนื้อแก่ปูนนะครับ
อืม
แล้วก็มีพระกำแพงซุ้มกอละเอียดซึ่งอย่างเงี้ยเวลาเราดูพระที่ละเอียดเนี่ยทำให้ทราบได้ว่าปีที่สร้างเนี่ย
อืม
น่าจะอยู่2413 2414แล้ว
โอ้
นะครับช่วงสุดท้ายจริงๆครับอันนี้เป็นพระก็เรียกว่ายุคปลายละสุดท้ายของสมเด็จโตละ
การตำละเอียด
นะครับแล้วก็สอดคล้องกับประวัติที่อยู่ใน นะครับกรุหลวงพ่อโตด้วยนะครับ เนี่ยลักษณะก็ต้องแก่ปูนนะครับเราก็จะเห็นว่ามวลสารเนี่ยนะครับผงถ่านก็ดีแร่เหล็กไหลไพดำก็ดีพักกำแพงซุ้มกอละเอียดมาก นะครับอยู่กระจายเต็มองค์นะครับเนี่ยอย่างตรงอกเนี่ยจะเห็นชัดเลย มีครบเลยนะครับแต่ว่ากระจายแล้วก็เม็ดเล็กส่วนผิวเนี่ยผิว ข้างนอกเนี่ยนะครับเป็นลักษณะผงเกสร แล้วเราวิธีเราจะดูความเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ผิวเนี่ยก็อยู่ใต้กับปูนที่ถูกขับมาอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวปูนเวลาที่เราดูถูกขับมาเนี่ยเราจะเห็นลักษณะผิวเนี่ยจะ เหมือนหลุมพระจันทร์นะครับตะปุ่มตะป่ำตรงเนี้ย หรือ จริงๆบางท่านอันนี้จริงๆถามว่าก็เป็นลักษณะคล้ายฟองเต้าหู้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้อยู่กรุดินนะครับ เป็นกรุแห้งนะครับ แล้วก็พระกำแพงซุ้มกอ
ถ้าวัดใหม่กับอันนี้อันไหนจะก่อนกัน
ช่วงเวลาเดียวกัน
วัดใหม่มัตรส
ช่วงเวลา
ไล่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 กันเลย
ไล่กันเลยครับไล่กันเลยครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็สร้างพระหลวงพ่อโตอยู่ด้วย สร้างไม่เสร็จด้วยสูงถึงแค่ ไม่เกินสะดือนะครับองค์พระ
ใช่ใช่
แล้วก็มีการสร้างต่อนะครับในรัชกาลที่5แล้วก็ ลักษณะพิมพ์อันนี้เราให้ดูนะครับ ตรงนี้ที่เห็นใสๆนี่นะครับอันนี้ต้องไปตรวจดูจะมี2แบบ1คือเป็นรัตนชาติ นะครับ2ก็คือเป็นยางไม้
อืม
นะครับที่จะมีนะครับแล้วก็ ด้าน ฐานเขียงเนี่ยสอบตรงเลยเนี่ยคือหลวงวิจารณ์เจรนัยพิมพ์นี้และด้านขวาองค์พระ ทแยงเห็นไหมครับเอียง นะครับอันนี้เป็นลักษณะบังคับอยู่แล้วนะครับ และพิมพ์พระนี่ก็ นะครับสวยงามอกผายนะครับ ซุ้ม ด้านหลังนะครับ ก็จะมีมวลสารครบและลักษณะเนื้อเนี่ยจะแก่ปูน แห้งเพียงแต่ว่าผิวเนี่ยมีการผสมผงเกสรเลยทำให้ได้เนื้อนี้นะครับอันนี้ก็ครบ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็น มีทั้งผงวิเศษนะครับ กลุ่มที่เป็นแร่เหล็กไหลไพดำนะครับแล้วก็ พระกำแพงซุ้มกอนี่มีอันนี้นี่ชัดเจนนี่แร่นี่นะครับเห็นดำแล้วมันวาวอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไฟดำนะครับ นี่นะครับ นี่คือแร่เลยนะครับเนี่ย คือจะมี2อย่างครับถ้าด้านจะเป็นผงถ่านแม่พิมพ์นะครับ
อืม
แต่ตรงนี้มันวาว ดำวาวนะครับ
จะเป็นแร่นะ
ใช่ครับ นะครับ นี่ก็ถือว่าอันนี้เป็น <laughs> คนดูก็จะได้ความรู้นะครับอันนี้เหมือนกันครับองค์นี้ก็เนื้อแก่ผงเกสรเหมือนกันครับ เนี่ยครับ แล้วก็
เออองค์นี้สวยนะ
สวยครับ
อ๋อสีพิกุล
ครับ แล้วก็ พระแกร่งนะครับ ใบหน้าของพระอันนี้ก็คือจะมี พระกำแพงซุ้มกออยู่ด้วยนะครับปนกันแต่ว่าบางทีเนี่ยคราบที่เราเห็นตรงนี้ครับ ออกสีคล้ายๆสนิมเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นกลุ่มแร่เหล็กน้ำพีหรือว่า แร่ดอกมะขามอยู่ทำให้มีลักษณะซึมออกมาเนี่ยแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คือเราเวลาเราส่องดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราทราบเลยว่าแม่เหล็กได้แน่นอนนะครับแล้วก็พระเป็นลักษณะชายจีวรหนาตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ชายจีวรหนา พอเราส่องลึกๆ นะครับเราจะพบว่าพระองค์นี้มีเส้นแซมอยู่นะครับเนี่ยสองเส้นอยู่เข้ากลุ่มพิมพ์พระประธาน นี่ครับด้านล่างเนี่ยเห็นเส้นนะครับเนี่ย นะครับเพียงแต่ว่าโดนคราบนะครับปกคลุมเนี่ยนะนี่ก็อีกเส้นหนึ่งนะครับนี่อยู่กลุ่มพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ โอ้นี่ผิวสวยนะครับ นี่นะครับพระกำแพงซุ้มกอ นี่สองจุดนี้นะครับ แล้วก็ มีพระกำแพงซุ้มกออยู่ ก <coughs> ระจายทั้งองค์นะครับอันนี้เป็นหลักที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนี้
จะต้องมี
ต้องมีนะครับนี่ก็แร่นะครับนี่ นะครับ นี่เราเจอกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลเงินยวง นี่ให้ดูนะครับ นี่ซูมที่ตรงไหนอีก บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
นะ
ตรงนี้นะครับเป็นสีเงินวาวนี่นะครับ ถ้าเป็นเหล็กปกติเนี่ยสนิมกินไปแล้ว แต่สนิมเราก็ต้องดูอีกนะถ้าเป็นกลุ่มดอกสนิมที่มาจากแร่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่อันนี้เราก็เจอตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นกลุ่ม นะครับเงินยวงนะครับ สีเงินวาวตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับเราก็จะใช้ องค์ประกอบนะครับในการพิสูจน์นะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกเหมือนกันเนี่ยดำตรงนี้นะครับ
อืม
มันวาวเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่สวยนะครับเดี๋ยวอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับเนี่ยยุคเดียวกันได้เห็นเลยว่า
เนื้อเดียวกันนะ
ใช่ครับแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นลักษณะผงเกสรเนื้อปูนเพราะว่าความแก่ปูนเนี่ยกับเกสรเนี่ยเนื้อหนึ่งไม่เข้ากันเนี่ยก็ขับปูนไปที่ผิว แล้วก็ ลักษณะของพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านเจอแล้วอย่างนี้นะครับถ้ามีอยู่ที่บ้านเก็บไปเลยนะครับอยู่ในกลุ่นี้แหละนะครับผม ดูมาหลายองค์แล้วนะครับ
จากกรุนี้เลย
ใช่ครับเนี่ยพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยจะละเอียด เม็ดไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ออก สีออกไปทางกลุ่มเดียวกันน้ำตาลเข้มกันหมดนี่นะครับอยู่ตรงนี้ นี่ คือพระฝักกรุส่วนใหญ่จะเป็นพระแกร่ง นี่ก็แรก นะครับ แก่ปูนนะครับ ผิวเนี่ยผงเกสรแล้วก็พระกำแพงซุ้มกอกระจายเต็มองค์นะครับแต่เล็กมากนะครับ เนี่ยมีทั้งองค์ เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ก็ใช่ นะครับ แค่เล็กเฉยๆนะครับ ละเอียด นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะแร่เป็นหินนะครับ นี่ชัดเจนมาก
อืม
ตรงนี้นะครับนี่ก้อนนี้ นี่เป็นกลุ่มเหล็กไหลนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ก้อนวาวๆตรงนี้นะครับ
ไหลไผ่ดำ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆนะหลวงพ่อนะจะ ชำนาญเรื่องเหล็กไหลอยู่แล้วนะครับ <laughs> มีอยู่เยอะนะครับ อันนี้ก็อันนี้อยู่ในองค์พระนี่ที่เราเห็นในก้อนเล็กๆนี่นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ใช่นะครับลักษณะนี้ ชัดเจนอยู่ในองค์พระ มีอยู่ด้วยนะครับ นะครับก็ตรงนี้สวยงามมากครับ
อืม